หวัดดีครับทุกคน ผมเข้าใจเลยว่าชีวิตมันวุ่นวายขนาดไหน โดยเฉพาะสำหรับคนขี้เกียจแบบเราๆ วันนี้ผมเลยมี trick จัดการความเครียด ฉบับคนขี้เกียจมาฝาก ทำตามง่าย แถมได้ผลแน่นอน อย่างแรกเลย นอน ใช่ครับ นอนมันไปเลย ความเครียดมันชอบตอนเราพักผ่อนน้อย จัดไปเลยครับ งีบสัก สิบห้า นาที หรือถ้ามีเวลาเหลือเฟือ จัดไปเลยครับสักชั่วโมง ข้อต่อไป หายใจลึกๆ ง่ายกว่านี้มีอีกไหม แค่หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ปล่อยออกมาช้าๆ ทำสัก ห้าถึงหก รอบ รับรองความเครียดลดลงแน่นอน สุดท้ายกินของอร่อย ไม่ต้องคิดเยอะครับ อยากกินอะไรกินเลย แต่ก็อย่ากินเยอะจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะเครียดเรื่องน้ำหนักขึ้นมาอีก เพื่อน นี่ทำไรอยู่วะ ดูสบายจัง ผมกำลังจัดการความเครียดฉบับคนขี้เกียจไง ง่ายๆ แค่นี้แหละ เพื่อน เออ จริงว่ะ น่าลอง สรุปง่ายๆครับ นอน หายใจ กิน แค่นี้ชีวิตคนขี้เกียจแบบเราก็มีความสุขขึ้นเยอะแล้วครับ ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ บ๊ายบาย